นี่ โอ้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  อันยองเอ้ยเกือบเลอะแล้วอ่ะ พาเดค่ะทำอะไรกันเยอะ ปากแห้งไม่ไหว อันนี้อยู่กำลัง ไม่เห็นคอมเมนต์ไทยเลยอ่ะคือเครื่องเราเป็นไรปะเอาจริง โหคนดู3,000ฮัลโหลสวัสดีครับ ว้าว อูปกติหรือว่าวันนี้คนว่างอะปกติแบบน้อยครั้งมากในใจแบบเขาเรียกว่าไงคือเครื่องเอิร์ธเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนคือเห็นเมนตัวบอกว่าแบบแฟนคลับบอกว่า มีคนไทยเมนเยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ค่อยเห็นเลยจริงๆคือจะเห็นต่างชาติ Hello for my international fan Hello my inter fan Hello ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะเพราะว่าตอนนี้แสงมันดึกมันมืดแล้วคือห้องมันไม่สว่างอะทุกคน คือมันเป็นเงาที่หน้าก็เลยต้องใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะจ๊ะ xin chào ปีใหม่อยู่ไหน <coughs> ปีใหม่อยู่ เนี่ยกำลังดูอยู่ว่า ไปเขาคือเห็นแบบพวกพี่บุญอะไรงี้พวกอันนั้นชวนพี่บุญยอดพี่นิวอะไรเงี้ย ชวนไป ต่างจังหวัดจ้าไปทะเล ไปทำเขาดาว กับแบบพระจันทร์แล้วก็ มีน้ำทะเลพูดอะไรของตัวเองเพราะอะไรของแกวะเอิร์ธแกพูดอะไรของแกอะ ฮะ อันยองสวัสดีครับอยากทาลิปมันมากแป๊บนึง ปากแห้งไม่ไหวแล้ว มีลิปมันไหมวะ มันไม่มีตรงนี้เลยอะ เอาจริงทุกคนไม่เห็นคอมเมนต์อะ แบบแทบจะไม่เห็นคอมเมนต์ของไทยอะมันเป็นอะไรหรือเปล่าหรือไม่มีคนเมนต์ เศร้าอะ เหมือนอยู่ที่ตั้งค่ะ อ๋อกิบอ้วนแซนต้ายังไงเล่าดี ยังไงอ๋อเปล่าไม่ยังไง ก็น้องก็น่ารักดีฮะน้องน่ารักดีน้องน่ารักมาก แต่ว่าไม่แต่ดิก็น้องต้องตั้งใจทำงานปกติทั่วไปฮะพรุ่งนี้เดี๋ยว จะมี ไปทำงาน ถ่ายคอนเทนต์แหละถ่ายคอนเทนต์ YouTube ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> เธอจะสวยเกินไปแล้ววะซานไลฟ์กับพี่ก้าวหน่อยแง่ ลุงคิวไม่ว่างเลยจริงๆฮะ จะดูใครก่อนดีอ้าวใครไลฟ์พร้อมกันเหรอไลฟ์พร้อมใครปะ ไลฟ์ชนน่ะพี่ไลฟ์ชนกับใครอ่ะคิดถึงลูกคิดถึงเหมือนกันครับพี่เจม ซึ่งเราไลฟ์ชนใครเอ่ยขอโทษนะฮะ DM ฉันจะแตกแถลงข่าวเลยไหมพี่แฮล DM อะไรไปถามน้องนู่นแซนต้านู่นไปถามน้องนู่น เอาจริงรู้สึกว่าเราแก่มากเว้ยเวลาคุยกับน้องไม่เชิงดีแต่เรารู้สึกว่าแบบ เราก็คิดว่าเราน่าจะแบบคุมเกมได้นะน่าจะแบบ แต่แบบบางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกันอะตามมันไม่ทันอะหมายถึงว่า น้องก็จะมี feel แบบ นิดนึงอะแบบ เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันงี้แล้วหรออะไรเงี้ย นิดนึง <laughs> คือว่าไงดีอะช่างเถอะ หัวเราะไหม เอ้าก็คนมีความสุขก็หัวเราะเป็นปกติป่ะพลอย บาลูบาลู กิ๊บบอกว่าไม่รู้บาลูบาลูกูชอบน้องจบ ชอบน้องเหรอ สู้ๆนะ จมูกของแม่แต่ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ไทยเลยอ่ะจริงๆคือจะเห็นที่คนแบบที่เราฟอ อ๋อพี่ไบร์ทไลฟ์อยู่ครับอ๋อวันนี้มันเกิดไบร์ทใช่ไหมเอ่ย ฝาก happy birthday ด้วยนะฮะ <laughs> พี่ไบร์ทไลฟ์อยู่ครับชวนพี่ไบร์ทค่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ <laughs> ขอโทษพอดีว่างแบบเพิ่งทำงานแบบดีไซน์เขาเรียกว่าดีไซน์บาร์ของคาเฟ่ใหม่ของแว็บนะฮะ ของที่แบบคาเฟ่ของวาบิใช่วาบิซาบิก็เลยแบบเอาว่างก็มาไลฟ์หน่อยอะไรเงี้ยเธอได้แหลงข่าวได้ข่าวว่าเธอมีเด็กมาจีบ ยังไงนะฮะเราอะแต่ละคน น้องน่ารักครับผมยังไงก็ฝากน้องๆเด็กวาบิซาบิทุกๆคนด้วยนะครับแค่ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่สิก็โอเคน้องแซนต้า ทีมแบบเขาเรียกว่าไงอะนักแสดงผู้หญิงทั้งหลายน้องนิ้งน้องแป้งน้องออม คิดก่อนนะฮะนิ้งแป้งออมมาย่านิกกี้แฟรี่เต้ต่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนและคนใหม่ๆกำลังคิดอยู่ตกใครไปริวอะไรอย่างเงี้ยฮะฝากด้วยนะครับทุกคน ไหนรับคอไลฟ์ฉันสิ ได้ครับ แม่ขอโทษนะครับพี่เจมโทรมาใหม่ได้ปะ จะได้กดรับอะ View request ปะ คือต้องกดไงอะจะต้องชวนไปไหมหรือไง อ๋อปะเราต้องกด <coughs> ติดตามมานานแล้วค่ะเห็นหนุ่มไหม เราเจอกันใหม่อันยองแม่สวัสดีครับ
ชี้แจงแถลงไข มันยังไง
เอาละ
ทำไม
อะไรแถลงไขอะไร
เรื่องนี้ฉันถึงต้องรู้เป็นคนสุดท้ายพูด
ฮะ
ทำไมเรื่องนี้ฉันถึงต้องรู้เป็นคนสุดท้าย
คนสุดท้ายอะไรไม่มีอะไร
มีคนมาฟ้องแม่เยอะมากอุ้ยสวัสดีทั้ง 6,000 คนที่เข้ามาตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอแบบใส่ฟิลเตอร์ก่อนเพราะหน้ากูไม่ไหว
อ่ะ 6,000 แล้ว
โอเค
สวัสดีครับ
โม
ไฟมาว่ะแม่ไฟแม่มาจริง
โมแป๊บนึงนะ
จ้ะ ครับ
ขอแบบฟิลเตอร์หัวร้อนก่อน
หัวร้อนเลยอ่ะ
ทำไม ต้องมีคนมาฟ้องฉันว่า เธอโดนเด็กเตาะทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ขนาดนั้นแม่นี่ก็เวอร์อะอะไรไม่มีอะไรจริงๆ
ไม่แล้วทำไมต้องเขินนะ
เปล่าไม่ฟิลเตอร์ไงหน้ามันแดง
เธอ
จริง
คือประเด็นอะมีคนทักมาเยอะมากอันต้องบอกก่อน มีคนทักมาเยอะมากว่าเนี่ย
ครับ
คือหนึ่งในสมาชิกแก๊ง บัวขาวอะมีเด็กอะจีบ
อ๋อ อ๋อวาซาน
ฉันก็งงว่าเอ๊ะใครวะจีบอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บคราวนี้เมื่อวานไปใช้วาบิซาบิทำสตูดิโอ
อ่า เจอน้องปะ
เมื่อวานไปใช้สตูดิโอวาบิถ่าย VTR เสร็จคราวนี้ปุ๊บก็ลง story นั่นนี่แล้วก็มีคนทักว่าแม่ไปเคลียร์กับมุด้วยนะเพราะว่ามุอ่ะมีเด็กมาจีบชื่อซันต้าอ้าวยังไง
ไม่น้องน้องเขาชื่อแซนต้านะต้องแบบแซนเหมือนแซนด์วิชอะ
อะไรโอ๊ย อ๋อเหมือนชื่อหมายถึงชื่อออกเสียงเหมือนแซนด์วิช
ชื่อหมายถึงชื่อปรากฏเขียนมันอะไรอะเราอะอะไร ไม่ได้เลย
คือแซนต้าเป็นใครอะแซนต้าเป็นใคร
อ๋อน้องน้องเขาเป็นเขาเรียกว่าไงอะเป็น new gen ฮะของวาบีครับผมใช่ เป็น new gen ของวาบีแบบน้องเขาก็เข้ามาได้สักพักนึงแล้วนะ2-3
New Gen ของวาบี
เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ย
เฮ้ยแซนต้ามาแซนต้ามา
แบบพอ จริงเหรอ
แซนต้ามาปะเนี่ยแซนต้า .pp คือใครอ่ะ
แซนต้าใช่ครับแซนต้า
แซนต้ามา
น้องพิมพ์ว่าไงคือเอิร์ธอะไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เอาจริงเพราะว่ามันเป็นแบบ
นี่ไงแซนต้ามาเนี่ยแซนต้าบอกยังไงเนาะ
ยังไงเนาะมันเหงาแหละ
แซนต้าคนที่ต้องถามว่ายังไงเนาะคือแม่ที่ต้องถามแซนต้ากับเอิร์ธว่ามันยังไงอยากให้ออกมาเคลียร์คือไม่เข้าใจ
อ๋อ ไม่เกี่ยอะไรอะไรพี่น้องพี่น้องพี่น้องไงน้องน้องน้อง
แซนต้าบอกว่า
เห็นน้องเขาน่ารักดี
แซวรายการ
ว่าตา
อุ้ยเดี๋ยวฉันฟอฉันต้อง แคปชื่อไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวฉันจะได้ฟอแซนต้าไป
ไม่แม่ความจริงวันนั้นอะที่เอิร์ธไปความจริงแต่เอิร์ธไปไม่เจอแม่เอิร์ธขึ้นไปวันนั้นที่แม่ไปถ่ายหนังหน้าโรงอะเอิร์ธเจอพี่เติ้ลเจอทุกคนเลย
อ๋อแม่
วันนั้นน้องก็ไป
จริงเหรอ
ใช่น้องก็ไปวันเมื่อวานใช่ปะเมื่อวาน
เมื่อวาน
ใช่เมื่อวานเลยเพราะว่าเอิร์ธ
เอาแล้วเมื่อวานวันเสาร์ไม่ได้มีงานแล้วทำไมเอิร์ธกับน้องก็อยู่ด้วยกันน่ะ
เนี่ยไปส่งน้องไป RCA เฉยๆส่งกลับบ้าน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอย่างเงี้ย จะปิดไลฟ์แล้วนะ
อะไรนะ
จะปิดไลฟ์จะไปแล้วนะกันนะ
คนเราถ้ามันหนีคือหมายความว่ามันรู้สึกนะ
ไม่ได้อะไรแต่แม่ขยี้ไงประเด็น
โอเคพี่น้องเราทำงานด้วยกันเราเป็นพี่น้องกัน
ครับ ใช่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 ฝากน้องด้วยฝากแบบไม่ใช่ซานต้าก็เป็นหนึ่งในแบบเขาเรียกว่า
เราทำงานด้วยกันเราเป็นพี่น้องกัน
New Face แล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นๆในวาบิซาบิด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยเลยพี่เจมวันที่9 นะครับ9มกรานี้วาบิซาบิมีขายปฏิทินนะครับผมแล้วก็มีเซ็นแจกลายเซ็นของทุกคนของเด็กวาบิยังไงถ้าว่างมา
อ้าว เฮ้ยต้องซื้อแล้วปะต้องซื้อแล้วปะ
ต้องซื้อคุ้ม คุ้มจริงๆจริงๆจริง
คุ้มดิเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้คือแบบเขาเรียกว่าปฏิทินยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วเปิดมาปีใหม่ถูกปะอีกอย่างหนึ่งอะถ้าเปิดแบบเปิดหน้าปฏิทินไปแล้วเจอแบบน้องๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยมันก็สบายใจที่จะเปิดนึกออกปะ
ใช่ ต้องได้ใช้ ถูกน่ารักจริงมีครบทุกคนเลยจริงๆ12
นี่ไง
เดือนก็คือเปิดไปมีรูปเดียวรูปหมู่อะไรอย่างงี้กันไป
แล้วมีรูปเอิร์ธคู่ซานต้าไหม
เนี่ยวนมาอันเดิม วนมาเนี่ยเราอะ
ไม่ใช่ คือแม่ก็จะบอกเอิร์ธแม่ก็จะบอกเอิร์ธว่าแม่ก็คือเชียร์ไงก็คือเห็นว่าเฮ้ยตอนอยู่ด้วยกันแล้วเฮ้ยแบบมันก็น่ารักไงนึกออกไหม
อ๋อ ครับเชียร์ในการทำงานถูกไหมเชียร์ในการทำงาน
ใช่ใช่ ใช่ เชียร์ในการทำงาน
แต่น้องเขาเด็กอะ น้องเขาแบบเด็กเด็กเด็กน้อยเด็กเด็กอะไรไม่ดีเด็ก
เนาะ ไม่กล้าพูดเลยเอาพูดกันตรงๆก็ไม่
ทำไม
โอ้ พี่ดินมาหาเอิร์ธเร็ว พี่ดินมาหาเอิร์ธเร็ว
ทำไมครับ
พี่ดินบอกพี่ดินเพิ่งบอกไปเองว่าเอิร์ธน่ารัก รูปที่เอิร์ธใส่ขาสั้นอะ
เอาจริงเหรอขอบคุณครับ
รูปที่เอิร์ธใส่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขาสั้นอะพี่ดินบอกว่าเอิร์ธน่ารัก
เอ้ยเมื่อวานเห็นน้องมาหาของอยู่
รู้ความจริงวันนี้ก็ใส่แต่ว่าไม่ยืนนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อวานนี้เห็นน้องมาหาของอยู่ที่เจไม่เจอน้องอะนี่เห็นเอิร์ธมาหาของกับน้องซันต้าอยู่
เอออ๋อใช่เจอพี่ดีนใช่เจอพี่
ทุกคนเห็น
ใช่แต่ว่าทักกันไม่ได้เพราะตอนนั้นมันกำลังถ่ายอยู่
อุ้ยนี่ตัดเอิร์ธแป๊บนึงซาต้าบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้องเหรอครับคุณมุ
เหมือนพี่อ๋อพี่ชาติดีนถ่าย
นี่
ชมเองไหม
ไม่คือเด็กก็เก่งแต่พิมพ์อ่ะแม่เข้าใจว่ามันแบบนักเลงคีย์บอร์ดหน่อยนึงอะไรอย่างงี้
ซาต้า เอาซานต้าเขาบอกว่าหล่อนเก่งแต่พิมพ์นะเหมือนแบบเก่งแต่ปากเปล่าเอาดีเอาดีๆอย่ามาทำเป็นเก่งแค่ในคีย์บอร์ด
เออ จริงเก่งแต่ปากอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่แบบแม่เจอมาเป็นไงถ้าสมมติแบบพิมพ์เก่งๆแบบพูดเก่งๆในโซเชียลตัวจริงนิ่งทุกคน
ใช่นี่ไงในโซเชียลเก่งมากตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
บอกได้เลย
แต่สุดท้ายก็คือเป็นแฟนกันป้าสองคนนั้นอะยังไง
เพื่อนจ้ะเพื่อนจ้ะ
อ๋อเพื่อนอ๋อเพื่อน
ได้
เพื่อนจ้ะ
ไม่แต่เขามาเมื่อวานเขามาด้วยกันสองคน
โอเค
แต่เมื่อวานเข้ามาด้วยกันสองคนนะ
ใครใครมาด้วยกันสองคน
อันต้ากับเอิร์ธอะ
เปล่าเขามากันหลายคนจริง
ไม่เห็นเมื่อวานไม่เห็นยอด
มาสองคนพี่เห็นสองคนพี่เห็นสองคน
เมื่อวานไม่เห็นยอดไม่เห็นแซมมี่ไม่เห็นใครเลย
ๆช่วยน้องไปหาสายชาร์จเฉยๆ
โอ๊ยสายชาร์จชิ้นใหญ่มากต้องช่วยกันจีบเลย
ปัญหาไม่เจอไงแม่ เนี่ยเราอ่ะ อย่างเงี้ย
ทำไมทำไมเอิร์ธมันทำไม
คิดถึงเฉยๆว่าเนี่ยว่าจะแบบอยากชวนไปเฮ้ยปีใหม่เดี๋ยวว่าจะชวนไปทำบุญกันไหมไปไหม
ไม่เราต้องไปงานนี้นี่
สักแมตช์เนาะ
ไป
จริงๆ
ปริญญาน้องเอ๋ย
เหลือเราต้องไปไอ้นี่ไงรับปริญญาไง
ใช่จริงๆรับปริญญาหนูเกือบลืมไปเลยแต่ว่าเขายังไม่มีประกาศเลื่อนใดๆนะจริง
เขาจะไม่ประกาศเรื่องตอนนี้กูลุ้นมากตอนนี้กูลุ้น
ใช่
ๆลุ้นเหมือนกันก็ลุ้นกันแบบ
มากว่ายังไง
จบครั้งเดียวอยากให้แบบรับแล้วก็มันผ่านไปแล้วก็แบบอยากเจอทุกคนอ่ะเข้าใจแล้วแบบหลายคนก็แบบตอง
เอางี้ อยากได้อะไรก่อน พูดอยากได้อะไรก่อน
แค่มาถ่ายรูปหนูคือดีใจสุดแล้วหนูไม่อยากได้เลยล่ะจริงๆจริง
พูดแล้วนะกูไปตัวเปล่าเลยนะ
ได้แม่แต่พร้อมเพย์หนูรอเลยนะ QR code คือพร้อม
สรุปคือเอาเงินค่ะอีดอกไม่ใช่เฉยๆไม่ใช่ไปเฉยๆถ้าบอกเพรอคือเอาเงินจ้ะ
ปล่อยขอ คุณเล่น เปล่าไม่ได้ผมเงินเราแค่แบบQR code สมทบทุนแบบการศึกษาน้องอะไรอย่างงี้เฉย
เอิร์ธเคยฟังเพลงนี้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวถ้าแม่ไปแม่จะไปร้องเพลงนี้เอิร์ธฟัง
ๆเพลงอะไรแม่
มีแฟนเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
คิดบ่อย
จ้าจ้า น้องเราเนี่ยขยี้ไม่หยุดเลยนะแม่หิวข้าวป่ะแม่มีถ่ายรายการเลยเปล่า
อะไรนะ
เผื่อไปทำ
ไล่กูเหรอ
ไม่ได้ไล่ถามเฉย
ไม่คือสามารถลงไลฟ์ได้ไม่ติดเลยแต่จะไปโพสในทวิตว่าเอิร์ธมีพิรุธ
เปล่าไม่มี เนี่ย
เอาจริงๆถ้าแม่ไม่โดนฟ้องมาแม่ไม่รู้หรอกเรื่องเนี้ย นี่เป็นเพราะแม่โดนฟ้องมาจากคนใกล้ตัวเขาเห็นกันหมด
อ้าวเหรอ ไม่ ปาซานคนใกล้ตัวโอ้คนใกล้ตัวอะไร
ในรูปเอ่ยในคอมเมนต์เอ่ยมันก็คอมเมนต์มันก็แบบนึกออกมา
ไม่น้องแค่แบบอยากจะสนิทอะไรอย่างงี้ไงน้องเขาอยากจะสนิทคือก็อยากสนิทกับน้องแบบอยากสนิทกันเราก็เลยแบบนิดนึงไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง
คนนี้ป้าที่เอิร์ธเดินมาบอกแม่ว่าแม่แม่แม่เนี่ยเด็กใหม่วาบีดูดีน่ารักมากเลยเนี่ยคนนี้ป้า
เราบอกรวมๆไงเราก็บอกรวมๆว่าแบบน่ารัก โอ๊ย เนี่ย
สบายใจจ้ะนี่น่ารักกว่าต้อง
โอ้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องเอิร์ธน่ารักกว่า
เยอะเลย นี่น่ารักนะ
เอ้ย วันนั้นไปถ่ายรายการสตูอะ
งงปะ
โอ้ยบอก
อุ้ยไม่บอกไม่ได้เป็นความลับ
ไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่ได้เลยความลับจริงแต่
บอกไม่ได้เป็นความลับ
อยาก spoil ว่าชุดเชิ้ต costume หน้าคือเต็มผมเต็ม
เก่งเก่งเก่งแล้วหนึ่งแต่ไปทำสตูเขาพังนะ
จริงจริง จริงเหรอ
เห็นยังขึ้นไปดูยัง
พีคละพี่นิวปรับยัง
พี่นิวยังไม่ได้ไม่รู้พี่นิวคุยกับอีเติ้ลพี่นิวคุยกับเติ้ล
จริงเหรอแต่สตูนี้เขาแบบอันนั้นนะเขาแบบกำลังตามแบบเขาเรียกว่าไงอะตามกำลังศรัทธาใช่ปะ
ใช่แต่คือแบบทำสตูเขาพังนะ
พัง ตรงไหนพังเพิ่งทำได้ไม่ถึงเท่าไหร่เลยนะ
ก็คือง่ายๆว่าตอนไปตอนเช้าอ่ะเห็นสตูปุ๊บอุ้ยสตูใหม่มากพอตอนกลับอ่ะเหมือนสตูผ่านมาแล้ว10 ปีอ่ะ
แต่
อะไรอะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะไม่ฟัง
ไปทำหมูกระทะกันหน่อแม่ทำอะไร
คืออะไรนะ
อันนั้นไปถ่ายแบบหรือไปกินหมูกระทะกันเอาจริงขนาดนั้นอะ
ถ่ายแบบแต่ว่าเอากลับมาเคลียร์ก่อนวันคริสต์มาสที่ผ่านมามีซานต้าของตัวเองยัง
แซนต้าของตัวเองตัวเองอะไรล่ะของทุกคนของศัตรูจริง
อ๋อโอเค
เออของทุกคน
แล้ว ซานต้าให้ของขวัญอะไรบ้างในวันคริสต์มาสที่ผ่านมา
บอรู้บอรู้บอรู้ เนี่ย ไม่ต้องหัวเราะ หัวเราะคือแบบ
ประเด็นน่ะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถ้าหล่อนไม่มีพิรุธ
ไม่มีไม่มีจริงๆไม่มีไม่วันนี้แบบนอนน้อยนิดหน่อยเฉย
แม่น่ารักไหม
ๆน่ารักครับน่ารัก
น่ารักโอเคโอเคโอเค
น่ารัก กินอะไรยัง
ไปแล้วไม่กวนแล้วไปคุยกับไปแล้ว
บ๊ายบายคิดถึงครับสวัสดีครับ
แต่ ก่อนไปขอบอกก่อนว่า มีแฟนเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
เกลียด
เอางี้
ไอใหญ่เลย
อ่ะในฐานะ
ในฐานะที่
เรียกว่าไงในฐานะหัวหน้าแก๊ง โอเคปะ
มาก
อ๋อโอเคปะ
perfect สุดยอด
อ๋อ
great excellent
great
yes
โอเคแม่พูดอย่างนี้ทุกคน
บอกได้เลยว่าฉันสบายใจ
วาซาน
ถ้างั้น ก่อนลง ถามตอบคำถามเดียว
ครับ
น้องน่ารักไหม
น่ารัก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 
ชอบไหม
เนี่ย
ไม่ก็ชอบในฐานะน้องไงชอบเหมือนแบบเหมือนแม่กับพี่ดินเป็นเพื่อนกันแม่ก็ชอบพี่ดินไงเป็นเพื่อนไง
อ๋อชอบดิชอบ ชอบชอบไม่ชอบเลยถูกชะตาอ่ะเอางี้ชอบแล้วก็ถูกชะตา
อ่ะ เออ
รู้สึกว่าแบบ เอ้ยถ้าได้ทำงานร่วมกับน้องเขาก็จะน่าจะดีนะอะไรอย่างงี้ใช่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเดี๋ยวลูกค้าก็เข้าหรอก
อ้าว วาซาน
ถ้าสมมติว่าวันนี้มีแบบ มีลูกค้าบอกว่าเนี่ยแบบอยากให้แบบซานต้าเล่นซีรีส์เรื่องนึงคู่กับเอิร์ธอะไรเงี้ยโอเคเลยไหม
ไม่ต้องคิดแล้วดิแม่คิดอะไรล่ะ
เอ้ย กูโทรหาลูกค้าคนไหนดีวะ
โอเคแม่หนูช่วยโทรอีกสายนึงเล่นเลยครับรับเลย
กูโทรหาลูกค้าคนไหนในมือดีวะ โทรหาลูกค้าเลยอ่ะกูโทรหาลูกค้าเอ้ยเข้าไปสปอนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
รับ จริงเราต้องแบบ ไม่เลือกงานไม่ยากจนแม่เรารับหมดจริงๆแต่น้องน่ารักมากน้องน่ารักมากจริงน้องน่ารักมากจริง
ใช่ไหม ไม่เลือกงานไม่ยากจน ไม่เลือกงานไม่ยากจนไม่เลือกคนไม่ยากใจไอ้
เนี่ยทุกเม็ดทุกแมต
อุ้ย 8,000 คนแล้วเอิร์ธ
8,000มาจากไหนอ่ะ
ที่มีสี่พันเดียว
8,000อะ8,500แล้วว่า
งงอ่ะคือเมื่อกี้แบบหรือว่าคือไม่เมื่อกี้เห็นมีบางคนบอกว่าเอิร์ธละไลฟ์ชนเอิร์ธคือเอิร์ธไม่รู้แต่เหมือนไลฟ์ชนน้องไบร์ทปะ
อ๋อ บางคนไลฟ์เสร็จแล้วเปล่า
อาจจะนะมีอาจจะไปได้
เออเป็นไปได้ไง นี่วันนี้ใส่เสื้อของสุดยอดด้วย
เราอ่ะเรา เอ้ยน่ารักน่ารักโอ้แบรนด์บอกเลยว่าบาร์บี้เนี่ย
เออ
บริษัท production คือเป็นรองนะขายเสื้อเป็นหลักจริงๆ
แล้วคือเดี๋ยวพอทำคาเฟ่เสร็จอะรู้เลยอีดอกกาแฟเป็นหลักเลยอะเอาเห็นเครื่องชงแล้ว
ไอ้เสื้อด้วยเสื้อด้วยน่าจะมีเสื้อแขวนด้วยใช่ไหม
เสื้อด้วยของที่ระลึกแต่ฉันสั่งเสื้อทานตะวันไปฉันยังไม่ได้นะจ๊ะ
จริงป่ะแม่ไม่อ๋อสีดำของกำลังมายังไม่มีใครได้ยังไม่มีใครได้เพราะว่าเขาบอกว่าของมา29นี้เราของแบบ
โอเค โอเค
เขาเดอร์29นี้แน่นอนครับเดี๋ยวรีบส่งให้เลย
โอเคสบายใจก็นึกว่าลูกเอาของแม่ไปให้คนอื่นแล้วเห็นช่วงนี้อยู่กันบ่อย
อ๋อทำให้น้องใส่ถ่ายแบบเฉยๆ
โอเค
แล้วก็ให้เลยเป็นแบบน้องเหนื่อยน้องเหนื่อยน้องเหนื่อย ขยี้ ไปกินข้าวไหมแม่หนู
ไม่ได้ขยี้ ไม่ได้ขยี้อะไรเลยเอิร์ธ
โอเคครับ
เคคิดถึงไปแล้ว
ถึงนะ บ๊ายบายครับ
love love จะบอกว่านี่ตุ๊กตาข้างหลังเห็นปะ
จ้ะเห็นครับเห็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพรุ่งนี้ประมาณ
อูเยอะนะเนี่ย
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแม่จะมาไลฟ์แล้วก็ประมูลตุ๊กตาพวกนี้แหละ ประมูลตุ๊กตาเริ่มต้นที่ตัวละแค่ 50 บาทเอาเงินไปช่วยเด็กยากไร้ที่กาญจนบุรี
ครับ ครับ อ๋อโอ้ดีดีดี่ดี
ใช จะทำบุญนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูตุ๊กตาเหล่านี้ไว้ถ้าใครที่แบบว่ามีเงินแบบจริงๆเรื่องประมูล50ไม่แพงเลย50 บาท60 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มประมูล
ดีฮะดี
ใครตัวไหนประมูลได้เท่าไหร่ก็คือรายได้หักค่าใช้จ่ายก็คือให้น้องๆหมดเลยแม่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแม่เดี๋ยวหนูสมทบทุนไปเดี๋ยวหนูทักไป
ไปให้เด็กที่กาญจนบุรีทำบุญหน่อยช่วงปีใหม่
อ่ะ หลังไมค์กัน ได้ครับ
ได้แล้วจะไปทำบุญไหว้พระที่ไหนชวนมาเด้อ
บ๊ายบาย ได้ครับได้น่าจะเป็นมกราครับแม่
บ๊ายบาย love you
บ๊ายบาย love you ปิดยังไงอ่ะ โอเคกลับมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวสักแป๊บเราจะไปแล้วทุกคนเพราะว่าแบตเราใกล้หมด ด้วยอะไรด้วย แต่เราเอิร์ธแบบไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เลยอ่ะจริงๆคือจะเจอแบบ วิแบบคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นอ่ะลองคอมเมนต์มาพร้อมๆกันได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะคือมันเหมือนขึ้นแต่คนที่เอิร์ธ follow หรืออะไรประมาณเนี้ยคือเห็นบางคอมเมนต์ถ้าเป็นของไทยอ่ะ ไม่รู้ว่าแบบสุ่มขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงคือแบบ อยากอ่านให้ดูคอมเมนต์นะจริงๆทำไงอ่ะ เศร้า เราไปดูที่ตั้งค่าก่อนแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปแล้วนะ อย่าเพิ่งไปจี ชวนพี่แซนต้าไลฟ์เลย ไม่รู้น้องมันอาบน้ำยังเดี๋ยวมันจะแบบไม่พร้อมเปล่า ใช่ ลูกฉันมันปัง เนี่ยของมีขึ้นนะ ของบีแมนก็ขึ้นนะฮะ ของบีแมนบีมขึ้นเห็น จะเห็น รัก อ่ะ พอเห็นบ้างครับ ไลฟ์กับพี่แซนต้าได้ไหมคะ ได้ฮะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ ถ้าหมายว่าแบบมีเวลาเหลือหรือเขาเรียกว่าไงอะทำคอนเทนต์เสร็จก่อนก็จะมาไลฟ์นะครับ ยังไงฝากน้องๆทุกคนของวาบิซาบีด้วยนะครับผม ระวังไว้ให้ดีๆนะ ระวังอะไร พี่ไม่กลัวหนูหรอก <laughs> เด็กเมื่อวานซื้อ เห็นนุ้งไหมว่าพอมันเกิดหน่อย Happy Birthday ทุกคนนะครับผมแล้วก็ Happy Birthday ล่วงหน้า แล้วก็ถือโอกาส Merry Christmas and Happy New Year เลยนะครับผมก็ขอให้ปี 2021 นะครับ เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ ขอให้เป็นคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ เงินไหลกองทองไหลมา แล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆ ขอให้ไม่ป่วยไม่ไข้นะครับผม รักษาสุขภาพดีๆ แล้วก็ว่างๆไงมาเจอกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ฟิลเตอร์ช่วยชีวิตประมาณ 80% เพราะว่าตอนแรกหน้ามืดมาก ให้อยู่ถ่ายรูปสองแป๊บนึง บุ บุ บุบุ ต้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย ยังไงก็ถ้าใครว่างๆไปเจอกันงานรับปริญญานะครับผม 20 มกรานี้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมช.นะครับผมแถวๆอ่างแก้วไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย 사랑해. See you again. See you next time. Merry Christmas and Happy New Year for you all. บ๊ายบาย.